ธงเขียวขึ้นแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว
โอ้โหไปกันแล้วสอนสิริพุ่งทะยานออกมาเคียงข้างมากับเหงียน แล้วก็135ชีบาช็อปด้วยโดยเจ้าเต้ยครับไปแล้วเหงียนนึกเงียนกูไปแล้ว
เหงียนนึกเงียนมาแล้วครับโอ้โห
นึกเงียนนึกเงียนไม่ใช่นึกเงียนพูดจาไม่พอเลยแต่มั่นใจหลักนี่
โอ้ฝ่าฟันมันไม่มีฟันไม่มี
นึกเงียนนึกเงียนไปดูที่จะได้
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
holeshot ก่อนไหม เอาละธัญพงศ์ไปอยู่ที่2ด้วยโอ้ไหลเลี่ยงกันเข้าไปครับนึกเงียนขึ้น holeshot ไปก่อน227ครับนี่ลุงปรีทุเรียนเชื่อม
แหมใครสนับสนุนมันนะขี่ดีขนาดนี้โอ้โห โอ้โห เหงียนจริงๆอย่างนี้เหงียนจริงๆ
โอ้โหเหงียนเหลือเกินเหงียนเหลือเกินที่2 ธัญพงศ์ที่2สุภัทรชัย
อย่างนี้เหงียนแน่
ที่4โอ้โหสุภกิจแสงนินเกิดทำได้ดีสุภกิจแสงนินเกิดทำได้ดี หายไป1คันครับเป็นสอนสิริเจริญสุขหายออกไป
อ้าว
หายออกไปครับสอนสิริเจริญสุขเหงียนยาวออกมาเหงียนยาวออกมา โน่นสอนสิริเจริญสุขไปอยู่โน่นไม่รู้ไปพลาดท่าเสียทีตรงไหนเสียโอกาสไปที่2ครับมาเป็นเจ้าเต้ย135ชีบาช็อปที่3ธัญพงศ์
ไอ้ใหญ่กูเหงียนเหงียนเหงียนอยู่คันเดียวเลยแป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่โน่น เอา เหงียนนึกเหงียนครับเหงียนนึกเหงียน
โอ้สอนสิริไปล้มอยู่ทางทิศตะวันตกนู่น ไปกันแล้วยาวๆเลยครับเหงียนนึกเหงียนครับลุงปรีทุเรียนเชื่อม นี่ฮะโบนัสของขวัญของฝากกันประเภทสูตรโอเพ่นใหญ่ที่สุดแล้วรุ่นนี้
เอา
ใหญ่กว่านี้แล้วพิตตี้ว่าใหญ่ก็ยังเล็กกว่านี้หน่อยๆด้วยเป็นรุ่นสุดท้ายการแข่งขัน10
ครับ ใช่ เล็ก
รอบเต็มๆครับชมกันยาวๆครับผู้ชมครับ
ครับในเป็นรุ่นสุดท้ายของรายการในวันนี้52รุ่นนะครับให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและผู้ชมที่อยู่ที่นี่ได้ชมกันอย่างจุอกจุใจเลยทีเดียว ก็ยังชมกันหลายสิบเป็น10รอบสนามให้ผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มที่ขอบพระคุณนักแข่งทุกท่านที่เดินทางใกล้ๆสู่สนามสะพานเลือกแห่งนี้
แล้วเดี๋ยวชมกันแล้วรับรางวัลรุ่นนี้กันแล้วดนตรีเราเล่นเลยตอนนี้นักดนตรีเรามารอแล้วด้วย โอ้ สุขทำได้ดีครับสุภกิจแสงนินเกิดเพิ่งอัพตัวเองจากคาร์ด125 ซีซีไปอยู่250และสุภกิจแสงนินเกิดต้าปากแพรกทำได้ดิบทำได้ดีสวยสดงดงามครับ
ใช่ ครับ
เหงียนไม่รอแล้ว
เหงียนไม่รอแล้วเพราะว่า สุภัทรชัยนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ
เอา เจ้าเตยอยู่ที่2ครับที่3ธัญพงศ์สุขเจริญที่4ต้าสุภกิจทำได้ดีจะปิดอยู่ไหมอ้ำปาจินรัฐมนตรีไปอยู่ที่5เอาแล้วที่6เจ้าใหญ่ครับ2จังหวะคันเดียวที่7ครับน้องดิมพงศกรสุริยธรรม
โอ้โหไอ้เหงียนเนื้อเหงียนนี่มันไปยาวเลยเนาะ
สุดยอดละเหงียนเนี่ยไม่ธรรมดาหรอก
ประเทศมันไม่มีใครสู้มันได้แล้ว
ค่ายหลวงปีทุเรียนเชื่อมเหงียนเขาเนี่ยถ้าจังหวะออกตัวนะถ้าปล่อยเหงียนออกก่อนละข้างหลังแย่เลย
<laughs>
ถ้าเหงียนไปแล้วเหงียนไม่หันหลังมองแล้วเหงียนไปอย่างเดียว
แม่ ก็อยากจะเอาให้ออกข้างหลังบ้างนะสิ
เขาขี่ให้ตะลือดูว่านี่ตะลือเห็นไหมอยากได้ที่หนึ่งเนี่ยตะลือต้องขี่อย่างเหงียน
ใช่ที่อย่างเงียนนี่แหละ
จูนจริงๆรถเนี่ยจูนจนวิ่งอยู่บวยแล้ว
โอ้โห อ่ำจะไหวหรือเปล่าอ่ำจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าสุภกิจแสงดินเกิดจากบีบอยระยองก็สุดยอดเหมือนกันนะคนนี้
ตะลือเนี่ย สดครับเรี่ยวแรงยอมรับครับเจ้าต้าเป็นนักแข่งที่มีวินัยอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
น่าเคารพน้ำใจของเจ้าต้าสุภกิจแสงนินเจิดเขาเป็นนักแข่งที่มีระเบียบวินัยมากๆเด็กคนนี้อนาคตก้าวไกลแน่นอนครับผู้ชมครับ
ใช่ ครับ เนี่ยละแชมป์เดี๋ยวต่อไปแชมป์ประเทศไทยก็อยู่แถวภาคตะวันออกทุกคนเลย เพราะว่ามีนักแข่งมากมายตั้งแต่เด็กเลย ขี่เก่งๆกันทั้งนั้น
ที่พูดไปว่าเจ้าต้าเขามีระเบียบวินัยกับเกี่ยวกับตัวเขาแต่คนอื่นๆก็มีระเบียบวินัยเหมือนกันแต่เจ้าต้าเนี่ยเขาจะเคร่งมากกับระเบียบวินัยของเขาเนี่ย
ครับ ในการออกกำลังกายกำลังออกกำลังกายหรือว่าการซ้อม
ใช
การแข่งจะมีระเบียบวินัยมันก็ดีกับตัวเอง
่ แล้วก็ ในขณะที่ถ้าเทียบเกรดกันนะตอนนี้รัฐพงศ์กุลบางเนี่ยเกรดเหนือกว่าเจ้าต้า
ใช่
แต่ดูในสนามตอนนี้เจ้าต้ากลับทำได้ดีกว่า
ทำได้ดีกว่านะพลกลุ่มบางยังจี้ไม่เข้า
ใช
ยัง่ไม่เข้านะครับยังไม่เข้า ครับมาชมกันยาวๆครับ ป้ายบอกรอบนั้นยังไม่ขึ้นทำให้อันดับที่1 ทิ้งอันดับที่2 อันดับที่ 2ทิ้งอันดับที่3
โอ้โห1 2 1 2 3นี่ว่ากันตามเนื้อผ้านี่ห่างเลย1 2 3 4นี่สุดยอดเลยครับสวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้ขอบคุณผู้ชมรอบสนามขอบคุณนักแข่งทีมแข่งเดินทางมากันเยอะแยะมากมาย52รุ่นการแข่งขันครับเราแข่งขันกันมาจนถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้ว
ครับ
จบรุ่นนี้อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวฟังดนตรีจากปู่การกันต่อ
ใช่
ฟังเพลงพ่อๆกันต่อชื่นชอบเพลงไหนกริ้งกลางขอกันขึ้นมาได้ สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีขลุกขลักมั่งเมื่อช่วงบ่ายเนาะฝนฟ้าตกลงมามีฟงมีฟ้ามั่งไม่ว่าจะเป็นการ live streaming นะครับแล้วก็หลายๆระบบในสนามครับอาจจะมีขัดข้องมั่งก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วย
แล้วก็เราก็ไปเจอกันใหม่ฝากงาน วันที่1 ฝากงานวันที่1
เอาอีก
ธันวานะแสบด้วยที่ทุ่งคาด้วยนะครับ
โอ้โหสองจังหวะคันเดียวเสียงดังเงียนเงียนเงียนอยู่ไหนเงียนเงียนอยู่นี่
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ไกลแล้วไปไม่อยู่แล้วป้ายบอกรอบขึ้นหรือยังยังขึ้นหรือยังยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นครับ
แสดงว่ายังไม่ถึง
10 รอบการแข่งขัน
10 รอบ
วันนี้ให้ชมกันเต็มๆเลยครับผู้ชมครับนี่รุ่นใหญ่ที่สุดแล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการโดดเนินการสไลด์การเข้าโค้งนักแข่งแต่ละคนนี่สุดจริงๆครับไม่มีใครยอมใคร
แม้เรามีสอนสิริคนเดียวเลยที่มีปัญหาไม่จบครบสนาม
ในรอบแรกเนาะไปพลาดท่าเสียทีล้มฝั่งกระนู้นซึ่งเราก็ไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
นะครับเสียโอกาสไปหนึ่งคนกับค่ายลุงฟรีทุเรียนเชื่อมอีกหนึ่งคันหมายเลข147
อ้าว ไอ้อ้ำโดนไอ้ใหญ่ใส่เข้าไปแล้วไอ้อ้ำ
ฮะ
ไอ้ใหญ่ขึ้นมาแทนไอ้อ้ำขึ้นไปแล้วมีปัญหาไอ้ใหญ่125จากณัฐวุฒิ45บีบอยระยองขึ้นแล้ว
เอา ขึ้นไปแล้วเหรอนั่นแหละที่
ขึ้นมาอยู่กับนี่แหละไอ้ต้าสุภกิจแสงนินเกิดแล้ว
โอ้โห
เอาไปไหนเขาก็ไปด้วยกันเขาก็คุยด้วยกัน
เจ้าใหญ่ก็ทำได้ดีใช้รถ125ตามกติกา125ก็ไปแบกได้250แต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนาะตะลือมันจะด้อยกว่าหน่อยๆจะได้เปรียบตรงที่ว่ารถมันเบากว่าแค่นั้นแหละ
ใช่ โอ้โห เหลืออีกหนึ่งรอบสนาม
เอาแล้ว
รอบสุดท้ายจาก
เอาแล้ว
เหงียนนึกเหงียนแล้ว
โอ้โห เงียนนึกเงียนอีกแล้ว
โดดแล้ว
เอาแล้วทีนี้โชว์แน่นอนครับรอบสุดท้าย
วิ่งล้อเดียวไปเลยเหงียนวิ่งล้อเดียว วิ่งไม่ยกอีก ยกไหมยก
เรียบร้อยครับเงียนนึกเงียนเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย227เอารถมาดูยางบิดโตนไหมมีลิฟแบนไหม ที่2135ครับสุพัทรชัยผักเครือที่374เอาแล้วสนุกสนานกันฮะเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่29 ธันวาครับกับ Finn 2 Fight สนามที่ 6 สนามสุดท้าย เรียบร้อย
เข้าไปหมดแล้ว